วงในมาอีกงัดหลักฐานสำคัญไฮโซหนุ่มเป็นมือที่ 3 ทั้งที่ฝ่ายหญิงมีแฟนอยู่แล้ว เพจดังจับโป๊ะงัดหลักฐานนางเอกสาวแอบแซบปลูกต้นรักกับไฮโซหนุ่มลงดินเนอร์ พร้อมขึ้นมาเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกัน ไหนไปควงไฮโซแชมป์ออกสื่อหลังจากที่ไฮโซแชมป์จิรัตน์ เพชรชนันทวงศ์ได้โพสต์ยุติความสัมพันธ์ไปหมาดๆกับสาวนอกวงการในช่วงเดือนที่ผ่านมา ล่าสุดได้มีภาพหลุดไฮโซแชมป์กับดาราสาวพริ้ง ชุติยาเจียรกุล หรือพริ้งชุติยามิสแกรนด์อุบลราชธานี 2020 โดยสาวพริ้งได้โพสต์แคปชั่นข้อความโดยมีความหมายว่า หนึ่งในเรื่องที่ดีที่สุด มีความทรงจำสวยงามมากมายของพวกเรา และวันนี้คือวันของเธอ พร้อมเพลง ซึ่งโพสต์ดังกล่าวตรงกับวันเกิดของไฮโซแชมป์ ซึ่งไฮโซแชมป์ก็ได้โพสต์แซวโดยมีแคปชั่นว่า หน้าหนาวต้องยกให้ภาคเหนือน่ารักแบบเหลือๆต้องยกให้เธอ โดยภาพดังกล่าวมีลักษณะคล้ายกับอยู่สถานที่เดียวกัน ในช่วงเวลาลงโพสต์ใกล้กัน หากย้อนกลับไปข่าวล่าสุดเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา มีภาพที่ได้รับการแชร์จากเพจบันเทิงกระซิบระบุว่า อุ๊ยเจอนางเอกสายนางงาม หนังชนโรงกับไฮโซแชมป์คนดังมาเที่ยว โอบสวีทกันหลังผับดังเชียงใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ชาวเน็ตสังเกตว่าสาวพริ้งชุติยาได้มีแฟนอยู่แล้วจากรูปคู่ที่เคยโพสต์ลงอินสตาแกรมของ IG พริ้งแฟนหนุ่มนอกวงการปัจจุบัน หากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ พบว่าดาราสาวเพิ่งเลิกกับแฟนหนุ่มอินดี้อินทัศน์โดยเจ้า ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าอัปเดตเรื่องความรักบ้างกับอินดี้อินทัศน์ณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้โสดค่ะ ไม่มีคนคุยไม่มีแฟน ตอนนี้ทำงานก่อนค่ะ ก่อนหน้านี้เปิดตัวว่าเป็นแฟนก็เป็นค่ะ แต่เคยคบ แต่ว่ามันผ่านไปแล้วรู้จักกันนานแล้ว ตั้งแต่ตอนมิสแกรนด์แล้วก็ห่างกันไป ตอนนี้ก็เป็นพี่เป็นน้องที่ดีต่อกันคุยกันนี่แหละค่ะ